เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของเพื่อนคนหนึ่งที่มีอาชีพเป็นคุณหมอ เขาได้นำเรื่องนี้มาเล่าให้คุณบอยฉีดปวกฟัง เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นเมื่อประมาณ3 ปีก่อน เพื่อนคนนี้ได้ไปประจำอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง วันนั้นเขาได้อยู่เวรดึก แต่เพราะเวลานั้นภารกิจเร่งด่วนก็ไม่มีแล้ว เขาจึงคิดว่าจะออกไปเดินเล่นสูดอากาศบริเวณด้านนอกอาคารเสียหน่อย ช่วงนั้นเป็นเวลาประมาณตีสองกว่าๆเขาสวมชุดกาวเดินออกมานอกตึก บรรยากาศในเวลานั้นช่างเงียบสงัด และมืดมาก มีไฟดวงเล็กๆตั้งอยู่ข้างทางเดินเป็นระยะระยะ มีลมเย็นพัดอ่อนๆ เข้ากับเสียงของแมลงกลางคืน แต่ชั่วขณะนั้นเหมือนมีลมเย็นๆพัดเข้ามาบริเวณกกหู จนทำให้เขารู้สึกขนลุกซู่ขึ้นมา มันเหมือนกับว่ามีใครสักคนเป่าลมมากกว่า ที่จะเป็นลมที่เกิดจากธรรมชาติเสียอีก เขารีบหันกลับไปมองด้านหลังทันที แต่ก็พบเพียงแค่ทางเดินที่ว่างเปล่า ทอดยาวไปจนถึงมุมตึกของอีกด้านหนึ่ง แม้จะมีโคมไฟตั้งอยู่ข้างทางเดิน แต่มันก็ไม่ได้ตั้งติดกันมากนัก จึงทำให้เกิดช่วงที่มืดสลับกับช่วงที่สว่างไสวไปจนสุดทางเดิน เป็นภาพที่ทำให้ใจรู้สึกโหวงเหวงแปลกๆ เขาพยายามไม่ใส่ใจ คิดเสียว่ามันคงเป็นเรื่องปกติ จึงหันตัวกลับ แล้วเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ แต่เมื่อก้าวออกไปได้แค่ 2-3 ก้าว ลมแปลกๆ ก็พัดเข้ามาที่หูอีกครั้ง เขาตกใจรีบหันกลับไปมองด้านหลังอีกครั้ง แต่ก็พบกับความว่างเปล่าเช่นเดิม คิดในใจว่ามันต้องเป็นลมเป่าจากปากคนแน่ๆ มีใครมาเล่นตลกอะไรหรือเปล่า แต่พอลองมองดูจนทั่วบริเวณแล้ว กลับไม่พบใครเลยสักคน มีแต่ความมืดกับเสียงแมลงกลางคืนที่กรีดปีกเสียงดังละงมละงม เขาพยายามข่มความกลัวเอาไว้ แล้วรีบเดินจ้ำต่อไปเรื่อยๆ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตนเองรู้สึกกลัวอะไร แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้มันคืออะไรกันล่ะ เมื่อเดินมาจนถึงมุมตึกแล้วเลี้ยวตรงหัวมุม แต่เขากลับต้องชะงักเท้าทันที ใจหล่นลงไปอยู่ที่ตาตุ่ม ขนลุกซู่ไปทั้งตัว เพราะภาพที่เห็นคือมีผู้ชายคนหนึ่งยืนหันหน้าเข้าผนังตึก แต่ที่มันน่ากลัวก็คือ หัวของผู้ชายคนนั้น มันจมหายเข้าไปในผนังของตึกทั้งหัว ร่างนั้นไม่สวมเสื้อ สวมแต่กางเกงยีน ตัวซีดเซียว แขนทั้งสองข้าง ลู่ลงข้างลำตัว ถ้ามองไกลๆแล้ว อาจคิดว่าเป็นศพที่หัวขาด เขายืนอยู่ห่างจากร่างนั้นเพียงแค่ไม่กี่เมตร และยืนยันได้ว่าส่วนหัวของผู้ชายคนนั้นไม่ได้หายไปไหน แต่มันจมเข้าไปในกำแพงจริงๆ เขายืนอึ้งขาตาย ทำอะไรไม่ถูก แต่ในช่วงอึดใจนั้น เหมือนได้ยินเสียงคนกระแอมมาจากด้านหลัง เขาสะดุ้งจนตัวโยน หันกลับไปดู แต่ไม่พบอะไร นอกจากความว่างเปล่า จากนั้นเขาหันกลับมาทางสิ่งที่น่าหวาดกลัวที่มันยืนอยู่ข้างผนังตึก แต่สิ่งนั้นมันกลับหายไปแล้ว ทำให้เขารู้สึกโล่งใจ แต่ก็ยังหวาดวิตกอยู่ ด้วยความสงสัยใคร่รู้ เขาพยายามเพ่งมองไปที่ผนังกำแพงตรงจุดที่หัวของผู้ชายคนนั้นมุดหายเข้าไป แต่กลับมีเสียงทุ้มต่ำๆและเย็นยะเยือกของชายคนหนึ่งดังขึ้นมาจากทางด้านหลัง ช่วยหาผมให้เจอหน่อย เขาตกใจจนร้องเสียงหลง เวลานั้นเขากลัวมาก เนื้อตัวเย็นเฉียบ ขาแข็งจนแทบจะขยับตัวไม่ได้ ในใจก็พยายามแย้งในสิ่งที่ตัวเองคิด เราเป็นหมอ เราต้องเชื่อในสิ่งที่มันพิสูจน์ได้สิ สิ่งเหล่านี้มันไม่มีตัวตนอยู่จริงๆ ทั้งที่พยายามคิดแบบนี้ มันก็ไม่ได้ทำให้ความหวาดกลัว หวาดระแวงลดน้อยลงเลยแม้แต่น้อย เอาเถอะ ถ้างั้นก็คิดซะว่าง่วงนอนจนตาลาย หรือเพลียจากการทำงานมาทั้งวัน จนทำให้เห็นมโนภาพไปเองก็ได้ มันจะได้ดูมีเหตุมีผลขึ้นมาหน่อย เมื่อคิดได้เช่นนี้ เขาก็หันหลังแล้วเดินกลับไปทางเดิม ไม่มีอารมณ์ที่จะเดินกินลมเล่นอีกต่อไป แต่ยังไม่ทันที่จะเดินพ้นโค้ง เขาก็ต้องสะดุ้งโหยง เพราะได้ยินเสียงตุบดังมาจากผนังตรงจุดที่เกิดเหตุ มันเหมือนเสียงคนเอากำปั้นทุบผนังอย่างแรง เขารีบหันกลับไปด้วยความตกใจ ภาพที่เห็นมันชัดเจนจนทำให้เขาขาสั่น และไม่สามารถคิดเอาทฤษฎีอะไรมาหักล้างได้อีกต่อไป เนื่องจากชายคนนั้นกลับมายืนเอาหัวมุดผนังอยู่ตรงจุดเดิม แต่คราวนี้ร่างนั้นยืนเอาเท้าแตะผนังไปด้วย จนเกิดเสียงดังตุบ ตุบ เห็นแบบนั้นแล้ว เขาเลยรีบหมุนตัวกลับ แล้วเดินออกจากจุดนั้นทันที ตลอดทางเดินกลับ เขาได้ยินเสียงเหมือนมีคนเป่าลมเข้าที่หูทั้งสองข้างมาตลอดทาง และเสียงกระซิบว่า หาผมที น้ำเสียงแผ่วเบาและเย็นเยือกแต่แฝงไปด้วยความร้อนรนทุกข์ทรมาน เขามารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนที่ยืนอยู่ในตัวอาคารแล้วแต่ด้านในตึกเวลานั้นมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งกำลังส่งเสียงดังเอะอะโวยวายจับใจความได้ว่า พวกเขาเป็นญาติของผู้เสียชีวิตรายหนึ่ง พวกเขาบอกว่า พวกเขาได้จ้างรถมูลนิธิให้มาเคลื่อนย้ายศพจากโรงพยาบาลแห่งนี้แต่จนถึงป่านนี้แล้วร่างผู้ตายนั้นก็ยังไปไม่ถึงจุดที่ต้องการให้ไปส่ง พอได้ยินแบบนั้นแล้วเขาจึงเดินตรงเข้าไปที่คนกลุ่มนั้นเผื่อว่าจะช่วยอะไรได้บ้าง แต่เมื่อได้มองภาพของผู้เสียชีวิตแล้วเขาก็ร้องอ้าวออกมาทันทีเพราะจำได้ว่าตนเองเป็นคนผ่าตัดเคสนี้เองกับมือและเขาเองก็เป็นคนเซ็นอนุมัติให้เคลื่อนย้ายศพได้จึงเกิดความสงสัยว่าทำไมศพนั้น จึงยังไปไม่ถึง เขาจึงให้ทุกคนช่วยตามหาว่าเป็นใครที่มารับศพไป สุดท้ายแล้วก็ยังหาทางออกไม่เจอจนต้องไปแจ้งความไว้ก่อน ตำรวจตามสืบไปจนถึงตัวของคนที่มาเคลื่อนย้ายศพ และพบว่า กลุ่มคนดังกล่าวเป็นกลุ่มคนที่ทำการขโมยศพเพื่อเอาชิ้นส่วนและอวัยวะภายในไปแยกส่วนขาย และทางตำรวจนั้นก็พบเข้ากับศพที่ทางโรงพยาบาลกำลังตามหาอยู่ซึ่งกลุ่มคนร้ายกำลังจะแยกอวัยวะอยู่พอดี นับว่ายังโชคดีที่ศพยังไม่ถูกแยกส่วนเสียก่อน ทางตำรวจจึงได้เข้าจับกลุ่มคนกลุ่มนั้นและได้นำศพผู้ตายคืนสู่ญาติ เหตุการณ์ผ่านไปได้ประมาณ1 เดือน วันดีคืนดีเพื่อนคนนี้ก็ได้ไปเดินอยู่ที่จุดเดิมอีกครั้งเวลาประมาณตี 2 ตี 3ทั้งนั้นที่ตอนนั้นเขาอยู่คนเดียวแต่หูก็ยังกลับได้ยินเสียงของใครคนหนึ่ง น้ำเสียงแผ่วเบา และเย็นเยือกจับขั้วหัวใจ เสียงนั้นลอยมาตามลมว่าขอบคุณ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด